บรรยากาศชิลมุมถ่ายรูปเยอะมาก เขาแอบมาสวีทกันอยู่ตรงนี้นี่เอง
คัดคัด
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทริปเชียงใหม่ที่นี้ไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ย มีหลายคาเฟ่ที่ไปเที่ยวกัน ไปดูกันเลยว่าใน ห้า วัน สี่ คืนที่เรามาที่เชียงใหม่ไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนกันบ้างค่ะ ที่แรกของเรานะคะ ร้านนี้ชื่อว่าชมนกชมไม้ ร้านกาแฟในแม่กำปองนะคะ ขับรถขึ้นมาก็จะมีความแบบคดเคี้ยวเลี้ยวรถแบบตื่นเต้นตกใจใจหายวาบ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นแถบที่แบบร้านกาแฟเยอะที่เนี่ยเป็นร้านที่เรียกว่าแบบบรรยากาศเขาดีมากๆ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เขาแอบมาสวีทกันอยู่ตรงนี้นี่เองจ้า
จะพามาดูอาหาร
นี่คือกาแฟดริป
อ่านี่คือกาแฟดริป
กลมกล่อมแบบคนละสภาพ แล้วแต่คนไหนจะชอบร้อนหรือชอบเย็น ของป้าชอบร้อน
อ่ะเป็นบาริสต้าแล้วจ้าล่าสุด ถ้าเหมือนจะชนแก้วเนาะ
กลมกล่อม หอม
นี่รู้แล้วว่านุเนี่ยมันได้วิชา acting มาจากใครเหมือนกันเลยเหมือนเดะ
อะไรไม่รู้ อันนี้
อ้าว อันนี้
เอาให้สุด
มัทฉะลาเต้ ข้างล่างเป็นนม
อืม
มัทฉะอยู่ข้างบนต้องน่าจะต้องคนก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นะอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งยังไม่ได้ถ่ายรูป
อ่า
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
signature ของอันนี้คืออะไร
เป็นกาแฟฟองนม
กระซิบทำไม
มีคนนอนอยู่
เจ้าถิ่น
ตึ้งตึ้งน้องเหมียวของแน่นแน่นสั่งอะไร
อเมริกาโน่เย็นไม่หวาน หอม โอเคใช้ได้ แล้วก็
อ่ะบานอฟฟี่เป็นไงบ้าง
บานอฟฟี่อร่อยดี ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เพลงมะพร้าวก็อร่อยไม่หวาน
ฮันนี่ชีสก็เป็นน้ำผึ้งแท้แล้วก็มีมีชีสใครชอบน้ำผึ้งก็ห้ามพลาด
อันนี้นะคะของนิด Black Orange ก็จะเป็นกาแฟส้ม
เลย หลับสบายเลย
สดชื่นแล้วคือจะบอกเลยว่าบรรยากาศชิลมากจ้า เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ตุ้ยเจ้าของร้านนะคะ เขาก็บอกว่าร้านนี้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามมาแบบประมาณสิบปีละ แล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ได้ปีหนึ่ง คนที่เคยไปตามไปที่เดิมแล้วไม่เจอ อย่าลืมนะคะว่าเขาย้ายที่ตั้งร้านแล้วนะคะ แวะกันมานะคะ วิวยังดีเหมือนเดิม กาแฟยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็การแต่งตัวมันเป็นแบบหมู่บ้านแต่งชุดแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ พื้นบ้านหรือว่าจะมาเป็น earth tone อะ
ชิคๆเก๋ๆอย่างงี้ก็ได้
ถ้าไม่ใช่ท้องถิ่นก็ earth tone ไว้ แล้วคุณจะรอดนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะแวะมาที่มาแชปเพนนะคะ ก็จะเป็นร้านแบบเมนูขึ้นชื่อของเขาจะเป็นพวกมัทฉะชาเขียวอะไรแบบนี้เนาะ เห็นบอกว่าข้างในอ่ะก็จะมีเมนูอื่นๆด้วย มีขนม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันตอนนี้รอคิวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะได้อาหารครบแล้วเราก็ชิมไปแล้วด้วย กินจะหมดละ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังคือมัทฉะเขาอะแต่ละเมนูชาเขียวเข้มข้นมาก แล้วคือมันดีมากทั้งเครื่องดื่มแล้วก็พวกเค้กนะคะ ขนมด้วยอ่ะชอบอันไหนมากที่สุดคะ
อันนี้ครับ เป็นตัว signature มีทั้งมัทฉะ มีทั้งโฮจิฉะ แล้วก็นมผสมกัน
อืม
แล้วก็มันจะมีเมนูอื่นที่เป็นมัทฉะแต่ว่าเราเลือกระดับความเข้มข้นได้ อันนี้เป็นตัว signature จะไม่ได้เลือก
อันนี้ปกติ แต่ปกติมันก็แบบเข้มข้นมากแล้วอ่ะเออข้นไปทางแบบขมเยอะเลยอ่ะป้าชอบมันไหน
ใช่ ปกติ เข้มข้นมาก
กินทุกอันครับ อารีดอยอร่อยดี
คัด คัด
มาม่าชอบมันไหนมากที่สุด
ชอบชีสเค้กค่ะ
ชีสเค้กที่ตอนเนี้ยแบบเหลือแค่เนี้ย
มากินร้านชาเขียวแต่ชอบชีสเค้ก
ส่วนตัวถ้าเป็นขนมชอบอันนี้ อันนี้คือแบบร่อยหรอแล้ว เป็นเค้กมัทฉะที่ทางร้านเขาจะแนะนำนะคะ เขาบอกว่าอันนี้แบบแนะนำที่สุดเราก็เลยสั่งมาลอง <laughs> ชอบอันไหนมากที่สุด
ชอบอันนี้
อันนี้คืออะไรดูดิจะหมดแล้ว
มันคือชาเขียวที่มันเข้มข้นที่สุดในร้านอะ
มัทฉะปะ
อิชิบันชะอ่ะอิชิบันแปลว่าที่หนึ่ง
อ๋อชื่อเมนู
อันแบบที่สุดก็คืออิชิบันจะเป็นเสียงแบบโนมิมิแต่ว่าถ้าเป็นข้อหนึ่งก็คืออิชิบัน เป็นลงมา
ยากไปไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าชอบอันนี้มากที่สุด อันที่เข้มข้นที่สุด ถ้าเกิดว่าใครอยากมาลองก็มาลองกันได้นะคะ เข้มข้นมากๆถึงใจบอกเลย ตอนนี้เราก็แวะมาที่ร้านปิกุลิ ซึ่งมันเป็นแบบเบเกอรี่ญี่ปุ่น มันอยู่ในส่วนบริเวณของไหมเบเกอรี่นะคะ เป็นร้านเดียวกัน ก็สามารถมาสั่งได้เลย เข้ามาร้านก็จะมีความแบบ garden นะคะ แล้วก็ซึ่งมุมถ่ายรูปเยอะมาก คนเสิร์ฟคุ้นๆนะคะ
ตัวน้ำมาแล้ว
อ่า มาแล้ว
โดนัทก็ได้แล้วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้านกาแฟ สั่งมาให้
ไอ้ ยะป้อนหนึ่ง คาเฟ่สุดท้ายของทริปนี้นะคะ ชื่อว่า Camellia and Co ค่ะ นี่ ร้านน่ารักมาก ๆ ข้างในคือนอกจากแบบมีเครื่องดื่มให้สั่งแล้ว ก็จะมีขายของนะคะ พวกแบบกระเป๋าหวาย chic chic handmade ลองไปดูได้ น่ารักมาก น่าเสียตังค์มาก ส่วนตัวเราชอบอันนี้ชื่อว่า Signature Blossom อันนี้จะเป็นแบบมีเกลืออยู่ตรงคอ มีกลิ่นดอกไม้ มีกลิ่นแบบผลไม้ กินแล้วแบบสดชื่นอะแปลกดี บอกไม่ถูกแต่ว่าชอบ ส่วนมุมถ่ายรูปนะคะ ก็เนี่ยจะถ่ายหน้าร้านตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีไฟไฟอยู่ข้างบนนะคะ ถ่ายออกมาก็แบบน่าจะน่ารักอยู่ ถ้าเกิดว่ามา Chiangmai แล้วแต่ง earth tone มานะคะถ่ายได้ทุกร้าน
Earth tone safe สุด
earth tone safe สูตรขาวครีมดำน้ำตาล
Earth tone safe สุด
เขียวแบบเขียว earth tone อย่างนี้ก็ได้รอดเหมือนกัน สำหรับคลิป cafe hopping ของเราคลิปนี้นะคะ แต่ละร้านนี่ก็คือมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ ถ่ายออกมาสวยน่ารัก เครื่องดื่มดี บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย